เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ในคืนนี้ครับเรามีนัดกันอีกแล้วนะครับเวลาตีสองตรงเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมลงแข่งฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม อี นัดที่ ห้า โดยการเปิดบ้านเจอกับเชริฟติลาสปอร์ทีมอันดับ สาม ของกลุ่มนะครับด้วยตอนนี้จากตารางคะแนนนะครับแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ สอง ของกลุ่มแข่งไป สี่ เกมมีอยู่ เก้า แต้มและเชริฟคู่แข่งในคืนนี้นะครับอยู่ที่ สาม แข่งไป สี่ เกมมีอยู่ สาม แต้มซึ่งคืนนี้ครับหากว่ากองทัพปีศาจแดงสามารถเก็บได้อย่างน้อย หนึ่ง แต้มนะครับก็จะเข้ารอบต่อไปทันทีสำหรับโอกาสในการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับก็คือแมตช์คืนนี้ก็ต้องชนะเชริฟติลาสปอร์ให้ได้ก่อนและก็ไปลุ้นให้โอโมเนียแบ่งแต้มจากเรอัลโซเซดัดให้ได้ครับเพราะว่าเกมสุดท้ายถ้าหากว่าเราบุกไปชนะเรอัลโซเซดัดอย่างน้อย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ก็จะเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มทันทีแต่หากว่าเรอัลโซเซดัดเอาชนะโอโมเนียได้นะครับเกมสุดท้ายเราก็จำเป็นต้องบุกไปเอาชนะเรอัลโซเซดัดให้ได้อย่างน้อย สอง ประตูขึ้นไปนะครับเพราะว่ารอบแบ่งกลุ่มใช้กฎ head to head นั่นเองครับซึ่งข้อดีในการจบแชมป์กลุ่มนะครับก็คือเราจะไปยืนรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทันทีแต่หากว่าจบที่ สอง นะครับเราก็ต้องไปเล่นรอบเพย์ออฟกับทีมอันดับ สาม จากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ตกมาจากรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองครับ ทั้งนี้ครับก่อนที่เราจะไปพรีวิวเกมคู่นี้เรามากันที่ Press Conference ก่อนเกมของเอริค เทนฮากนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนลงสนามเจอกับเชริฟติลาสปอร์ในค่ำคืนนี้ครับเรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของคริสเตียโนโรนัลโดและก็รวมถึงอาการบาดเจ็บของราฟาเอลวารานว่าจะหายทันฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้หรือเปล่าครับด้วยเอริค เทนฮากนะครับที่ตอบคำถามนี้ว่า สำหรับคริสเตียโนเขาจะมีชื่ออยู่ในเกมวันพรุ่งนี้ส่วนราฟาเอลวารานจะไม่มีชื่อนะเขาจะต้องพักรักษาตัวอยู่ที่แน่ๆจนกว่าจะถึงฟุตบอลโลกเลยล่ะจนถึงตอนนั้นเขาจะไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอีกเลยส่วนคำถามที่ว่าเขาจะหายทันฟุตบอลโลกหรือเปล่าผมคิดว่าหายทันนะแต่เราก็ต้องมารอผลการวิเคราะห์อย่างละเอียดอีกครั้งและเราก็ต้องดูพัฒนาการของเขาด้วยว่าการกายภาพบำบัดมันได้ผลมากขนาดไหน มาที่ประเด็นต่อไปนะครับนักเตะคนอื่นๆที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้เราได้เห็นพวกเขากลับมาลงซ้อมบ้างแล้วฉะนั้นพวกเขาจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมหรือเปล่าในเกมคืนนี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าพวกเขากลับมาซ้อมกันแล้วทั้งดอนนี่ฟันเดอร์เบกแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็อารอนวันบิซาก้าทุกคนร่วมซ้อมกับทีมนะเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมวันพรุ่งนี้แต่พวกเขาจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับเราหรือเปล่านั้นเราจะปรึกษากับทีมแพทย์หลังการซ้อมในวันนี้อีกทีและผมจะตัดสินใจในเรื่องนี้เอง มาที่ประเด็นต่อไปนะครับถ้าในช่วงตลาดมกราคมนี้ทีมจำเป็นต้องเสริมทัพคุณมีงบมากพอให้เสริมทัพหรือเปล่าด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า ในตอนนี้จริงๆสัปดาห์ที่แล้วก็ตอบไปแล้วนะคำถามแบบนี้เราโฟกัสกันที่เกมการแข่งขันมาก่อนส่วนงานเบื้องหลังมันมีทั้งการทำงานอย่างต่อเนื่องมาตลอดอยู่แล้วเราต้องมาดูขุมกำลังที่มีอยู่ว่ามันเพียงพอหรือเปล่าและเมื่อเราต้องการที่จะมีวัฒนธรรมของทีมกีฬาที่อยู่ในระดับท็อปเราก็จำเป็นต้องทำการปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันมาที่ประเด็นต่อไปนะครับฟากุนโด เปเลสตี้ไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักแต่ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอุรุกวัยในฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้คุณมองว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกของทีมหรือเปล่าณขณะนี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเขาบาดเจ็บไปนานเกมกับแอตเลติโกมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นการบาดเจ็บหนักเลยแหละซึ่งตอนนี้เขากำลังค่อยๆกลับมาอยู่ในแนวรุกเรามีนักเตะดาวรุ่งหลายคนเลยนะที่รอคอยโอกาสดังนั้นมันก็เป็นการแข่งขันที่ดีภายในทีมพวกเขาต้องสู้เพื่อที่จะชนะใจเราชนะใจผมและได้เข้ามาอยู่ในทีมซึ่งแน่นอนว่าเขาคือหนึ่งในตัวเลือกเหล่านั้นมาที่ประเด็นต่อไปนะครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ครองบอลได้ดีมากแต่ในฐานะโค้ชแล้วคุณจะทำยังไงให้เราก้าวข้ามไปสู่ขั้นตอนต่อไปในการพัฒนาการนั่นคือการจบสกอร์ให้เฉียบคมมากขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องของจิตใจหรือว่าแท็กติกมากกว่ากันโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าทั้งสองอย่างนะแต่ก็เห็นได้ชัดนะว่าเราต้องพัฒนาเกมรุกให้ดีมากกว่านี้และมันก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะกลายเป็นข้อแตกต่างอย่างมหาศาลได้เราต้องทำงานตรงนี้กันอีกมากเลยล่ะยกตัวอย่างเช่นในครึ่งแรกในเกมที่เราเจอกับเชลซีผมได้เปิดคลิปให้กับลูกทีมดูเลยนะเรามีนักเตะในแดนหน้าน้อยกว่าพวกเขาสองคนดังนั้นเราจึงต้องดันขึ้นสูงตั้งแต่แดนหลังเราต้องทำให้ดีกว่านี้เพื่อที่จะเพิ่มจำนวนผู้เล่นด้านหน้าแล้วเราก็เน้นเกมรับกันมากจนเกินไปแทนที่จะดันแนวขึ้นไปข้างหน้าเพราะเราต้องการนักเตะในกรอบเขตโทษเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะทำประตูนั่นเองเรามาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับมีบางคนตั้งคำถามว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดมากเพียงพอหรือเปล่าสำหรับการไปเล่นฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้กับทีมชาติอังกฤษโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าผมเข้าใจนะว่ามันมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่เราจะมองข้ามแมนยูไนเต็ดเท่านั้นเราต้องการเก็บผลการแข่งขันที่ดีและทำผลงานที่ดีดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ผมคำนึงถึงเท่านั้น จาก Press Conference ของเอริค เทนฮากนะครับเรามาต่อกันที่พรีวิวก่อนเกมคืนนี้เลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับเชริฟติลาสปอร์ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E คืนนี้เวลาตีสองตรงครับและเกมคู่นี้นะครับจะถ่ายทอดสดผ่านทาง beIN Sport วันครับเรามากันที่ความพร้อมของทีมฝั่งเจ้าบ้านกองทัพปีศาจแดงนะครับแมตช์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขาดสองผู้เล่นก็คือราฟาเอล วารานและก็อองโตนี่มาซิยานที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนอีกสามรายที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์ อารอนวันบิซาก้าและก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกตอนนี้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องมารอดูว่าจะฟิตพอลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่ ทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดที่เกมลีกนัดก่อนกับเชลซีถูกตัดชื่อออกไปนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ปัญหากับเอริค เทนฮากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้รับการยืนยันว่าเกมกับเชริฟติราสปอร์ในคืนนี้ก็จะมีส่วนร่วมด้วย แต่ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าเอริค เทนฮากจะจับลงเป็นตัวจริงเลยหรือไม่ครับ มาที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเชริฟติราสปอร์กันบ้างนะครับ ซึ่งต้องการ สาม แต้มอย่างมาก เกมนี้ทีมเยือนจะไม่มีอาเมลโซโฮริซึ่งเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับ ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงในเกมนัดก่อน ส่วนตัวอันตรายของเชริฟติราสปอร์นะครับก็น่าจะเป็นราชิดอาคันบี้กองหน้าชาวไนจีเรียวัยยี่สิบสามปีนะครับ ซึ่งในซีซั่นนี้ยิงไปแล้ว เจ็ด ประตูและก็ทำอีก สาม แอสซิสต์จากการลงสนามไป ยี่สิบ เกมครับ เรามาต่อกันที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงในเกมค่ำคืนนี้เลยนะครับ จากทาง WhoScored เดี๋ยวเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ กับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังนะครับ มีทีเรลมาลาเซีย ลิซานโดมาร์ติเนส วิกตอร์ลินเดเลฟ และก็ดิโอโกดาโลครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นเฟลดกับคาเซมิโร่สามตัวรุกนะครับ มีเจดอนซานโช คริสเตียนเอริกเซน และก็แอนโทนีส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดมาที่คาดการณ์ฝั่งทีมเยือนเชริฟติราสปอร์นะครับกับแผน สาม ห้า สอง นายทวารเป็นมักซิมโควาลสามกองหลังนะครับมีเฮรอน กาบี้กิกี้ และก็เซฟานราเดยิชครับฟูลแบ็กสองข้างนะครับเป็นเรนันกูเอเดส และก็แพทริกเคโปโซครับสามแดนกลางนะครับมีโมฮัมเหม็ดดีออฟ ซาลิฟูมูดาซีรู และก็เซดริกบาโดโลครับ ส่วนคู่ศูนย์หน้านะครับจะเป็นเปอร์นันบูโกและก็ราชิดอาคันบีครับสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับ เกมนี้ทาง WhoScored ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน ถล่มเชริฟติราสปอร์ไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม